บรรยากาศช่วงเย็นที่วัดพระธรรมกายเบญลักษ์ เปลี่ยนไปเยอะแค่ไหน มาดูกันว่าเปลี่ยนไปเยอะแค่ไหนนะ นี่ก็บรรยากาศช่วงเย็นๆนะเมื่อก่อนตรงนี้เป็นอะไรเอ่ยตรงนี้เป็น โรงเก็บเพชรพลอยนะหรือว่าโรงขยะนั่นแหละ เก็บเพชรพลอยตรงนี้ ถึงนี่เลยนะแล้วก็มีต้นไม้ที่เป็นกำแพงบัง ความ งดงามของอาคารและบังอุโบสถ เราก็เลยได้เคลียร์ออกเอาพื้นออกพื้นปูนตรงนี้เอาออกไปนะครับตอนนี้ก็สวยงามนะเดี๋ยวต้องเอาหาอะไรมาเขี่ยพื้นดินตรงนี้แล้ว วันเสาร์นี้เราจะปลูกหญ้า ปลูกหญ้าแล้วเก็บกิ่งไม้เก็บอะไรปลูกหญ้าให้เรียบร้อยอืม นี่นี่ก็ ปั่นดินไปรอบแรกแล้วปั่นดินต้องปั่นสองรอบปั่นขึ้นมาแล้วก็ให้ดินแห้งก่อนแล้วก็ปั่นอีกรอบหนึ่งก็ต้องเอา รถเล็กมา รถเล็กมาปั่นแล้วก็เหยียบอีกรอบหนึ่งพอปั่นเสร็จก็เดี๋ยวรดน้ำเลยฮะ รดน้ำพรวนดินแล้วก็ ใส่ปุ๋ย ไม่ใช่หว่านเมล็ดพืชหว่านเมล็ดพันธุ์ อืมแล้วก็เคลียร์ อืมเคลียร์ตรงนี้ อืมตรงนี้บริเวณนี้อันนี้ก็ทำเสร็จเรียบร้อยอืม ทำเสร็จเรียบร้อยก็ไม่ได้ สวยงามอะไรมากเพราะว่าถ้าจะให้สวยงามต้องรื้อใหม่หมดเลย <laughs> รื้อใหม่หมดแล้วก็อาศัยที่แบบ ทำใหม่ปรับปรุงใหม่นิดๆหน่อยๆแก้ใหม่มันทรุดลงไปมันสูงขึ้นอะไรอย่างนี้เราก็ปรับ นี่ก็บรรยากาศหน้าโบสถ์หน้า หลังโบสถ์นะฝั่งนี้คือหลังโบสถ์ เดี๋ยวต้องทาสีใหม่ก่อนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะปรับปรุง แล้วบริเวณพื้นนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะปูหินอ่อนนะ ปูหินอ่อนสวยๆเลยเพราะฉะนั้น ใครจะมาเอาบุญก็มา ทำได้ทุกบาททุกสตางค์ นะทุกบาททุกสตางค์ จะกี่ยูโรก็ได้นะฮะนี่มาเลยเอาบุญห้ายูโรสิบยูโรขอให้ได้บุญกันนะทบทวนบุญเพราะว่าทำบูชาพระพุทธเจ้านะ ทำเพื่อได้ใช้งานแล้วก็นี่จะติดตั้งเสาเสมา เสาเสมาอยู่ตรงนี้เสาเสมา สวยไหมสวยมากนะฮะเป็นดอกบัว เสาเสมาแล้วก็บริเวณนี้ก็เดี๋ยวจะเอาหินอ่อนมาใส่ หินอ่อนมาใส่ก็จะสวยปิดให้เสมอกันตรงนี้แล้วเขตตรงนี้ก็เป็นเขตสีมา เขตพระพุทธเจ้าประทับอยู่เพราะฉะนั้น ต่อไป เวลาจะเดินเข้ามาใส่รองเท้าไม่ได้นะฮะ เขตสีขาวนี่เมียนให้รู้ว่าใส่รองเท้าไม่ได้ อืมแล้วก็เขตสีแดงหินเก่ากับหินใหม่อันนี้โดนแดดโดนอะไรก็สีเข้มขึ้นเดี๋ยวสักพักหนึ่งอีกประมาณสักสองปีก็จะคล้ายๆกันนะฮะ ไม่นานก็คล้ายกัน สวยงามหินหินรุ่นใหม่นี้จะหนากว่ารุ่นเก่ารุ่นเก่าจะบางกว่านิดนึง รุ่นใหม่หนาขึ้นแข็งแรงขึ้น บรรยากาศนี่อากาศดีมากเลย อันนี้เสาเสมาเก่านะฮะ เสาเสมาเก่าก็เลยมาบอกเขตเป็นเขต อุโบสถไว้ใช้งานก็เป็นเขตอุโบสถข้างนอก ตั้งไว้ข้างบนตอนแรกตั้งไว้ข้างล่างทีนี้ ตัดหญ้าไม่ได้ รถตัดหญ้าที่นี่ต้องใช้รถตัดหญ้าใช้ขับ แล้วก็ขับไม่ได้ ตัดแล้วมันเวลาเข้าซอกตรงนี้เข้าไม่ได้ก็เลยยกขึ้นมาข้างบน เพื่อที่จะให้สะดวกในการ รับบุญดีกว่า มันจะได้สะดวกในการรับบุญนี่ก็ บรรยากาศนี่แล้วก็ต้องปั่นดินอีกรอบนึงนะ เพราะหญ้าต้องรอให้เขา ตีขึ้นมาเพื่อให้เขาตายก่อน ตายเสร็จแล้วก็ปั่นอีกรอบนึงนะ ต้องปั่นเราก็เพิ่งรู้ว่าเออมันต้องปั่นสองรอบนะสามรอบนะ อืมแล้วก็หารถมาปั่นอีก อันนี้ปลูกต้นแมกโนเลียไว้หนึ่งต้นนะ จากต้นแค่นี้นะ จากต้นแค่นี้ตอนนี้ก็เท่านี้แล้ว สูงท่วมหัวเราแล้วนะตอนนี้นี่ท่วมหัวเราแล้วอีกสองปีก็จะสวย ก็พยายาม ตัดแต่งให้เขาสวยที่สุด แล้วก็มีแมกโนเลียอีกต้นหนึ่ง ที่ผ่านมาเมื่อกี้พันธุ์สีชมพูอันนี้พันธุ์สีแดงนะแมกโนเลียมีหลายพันธุ์มากบางบางพันธุ์สีม่วงแต่ที่ส่วนตัวที่ชอบที่สุดก็คือ พันธุ์ตรงนู้นนะตรงนู้นคือสีชมพูก็จะ ขาวอมชมพูก็จะสวยมากอันนี้ก็เป็น แมกโนเลียพันธุ์หนึ่งเป็นสีแดง ซูซาน ชื่อเพราะซะด้วยแมกโนเลียซูซานก็สีแดงแหละ นี่ฮะ ก็ค่อยๆปลูกไปแล้วก็รื้อ ดอกไม้บริเวณนี้แล้วก็นำไปปลูกนู่นนะมุมมุมกำแพงฝั่งนู้น มุมริมน้ำเวลาเราไปนั่ง ริมน้ำก็จะได้เห็นดอกไม้สวยๆแล้วก็มีแดดมีอะไรด้วยตรงนี้ก็จะปล่อยให้เป็นพื้นที่โล่ง โอ้มีวันนี้มีชาวท้องถิ่นมา ชาวเบลเยียมมา ปฏิบัติธรรม มีแต่ Mercedes มีแต่ บี เอ็ม ดับเบิลยู มี Land Rover มา มีจี๊ปด้วย จี๊ปมีตั้งสองคันนะโอ้ Land Rover สองคัน รถไฮโซทั้งนั้นเลย Mercedes ก็เยอะ อันนี้ก็เป็นที่เก็บของของเราแล้วก็ไม้ที่เราเคลียร์อยู่ก็คือตรงนั้นนะเรายังไม่ได้ทำความสะอาดบริเวณตรงนี้ให้เขาดีเลย กลัว รถยางรั่วเหมือนกันนะ นั่นไงว่าไปแล้วก็เจอน็อตเลยตัวหนึ่ง เพราะว่าเราเพิ่งเคลียร์ขยะไป ประมาณสามคอนเทนเนอร์โตโต สามคอนเทนเนอร์โตๆถ้าคิดเป็นลูกบาศก์เมตรก็ ยี่สิบ ยี่สิบ ห้าสิบ ประมาณหกสิบลูกบาศก์เมตร <laughs> ขยะที่เราเคลียร์ทิ้งไป หกสิบ ลูกบาศก์เมตร ภายในเดือนเดียว กองเป็นภูเขาเหล่ากาเลย อืม เก็บ ถ้าเราเจอพวกเศษตะปูเศษอะไรเราต้องรีบเก็บนะ เดี๋ยวรถใครมาเขายางรั่วนี่ เดี๋ยวงานเข้านะ งานจะเข้าเขานะ ไม่ใช่เรา เดี๋ยว รถเขาเดินทางไม่สะดวกก็จะเสียค่าซ่อมอีกนะ สงสารเขา สงสารเราด้วย อันนี้สงเหมือนกันนะ ว่าถ้าเราเก็บของเก็บ ไอ้ของที่มันเป็นประเภทพวกตะปูพวกอะไรเงี้ยมันก็ ไปไหนเราก็จะไม่ค่อยเจอ แล้วก็นี่วันนี้พิเศษติดไฟเรียบร้อย ติดหลอดไฟเรียบร้อย นี่ นี่นะติด ติดหลอดไฟเป็นไฟโซล่า บริเวณนี้ติดก็พอถึงประมาณ มืดปั๊บเขาก็จะสว่างสว่างในระดับหนึ่งแล้วก็จะมีความมืดนิดนึงตอนนี้เขาก็ชาร์จแล้วก็ทำงานแล้ว นี่ก็ติดรอบอาคารนะ ย้ายจากเมื่อก่อนจะมีเสาตรงนี้ เสาโคม แล้วก็มันไม่ค่อยสวยเป็นโคมรุ่นเก่าแล้วก็เดี๋ยวก็พังเดี๋ยวก็ไฟช็อต พอฝนตกทีนึงไฟดับทั้งอาคารก็เลยแบบโห ทำยังไงดีเอ่ยถอดนะมืดมา สองสาม ปี มืดมาหลายปีมา สี่ห้า ปีแล้ว พังบางทีก็ติดไม่ติดนะเราก็เลย เปลี่ยนเอาโซล่า อันนี้ก็ สั่งมา มันก็ไม่แพงนะฮะ ชุดหนึ่งก็ชุดละห้าสิบยูโรชุดหนึ่งก็มีสองอันห้าสิบยูโร สั่งมา เยอะหน่อย เพราะว่าวัด พื้นที่กว้างมากตัวอาคารกว้างมากนะก็ ติด รอบๆอาคารอันไหนที่ เป็นสองทางเพื่อให้ชาวท้องถิ่นหรือว่า ชาวไทยชาวพุทธเรามานั่งสมาธิมันก็จะเกิดประโยชน์กับ พวกเราเองด้วยนะพวกญาติโยมด้วยนี่เห็นไหม เห็นไหม ติดตั้งเดี๋ยวก็จะมาติดตั้งเพิ่มอันนี้ก็มีไฟนะใช้งานได้แต่ตอนนี้เราจะให้เป็นความสวยงาม ไม่แน่อาจจะทาสีทองให้มันสวยๆนะ นี่นะไม่ว่าไปแล้วก็ทาสีทองดีไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวต้องทาสีทองมาทา อยากทาสีทองที่สวยอยู่นะ แล้วก็โคมไฟก็ติดเนี่ยบริเวณตรงนี้ก็ติดทีหน่อยเพราะว่า ตรงนี้เป็นทางที่เข้ามา วัด นะทางที่เข้ามาวัดก็จะติด ต่อไปก็ถ้าเขามีสีขาวก็จะเอาไปติดที่รอบโบสถ์ด้วยนะ รอบโบสถ์ สวยงาม ตรงนี้บริเวณนี้ก็จะไม่ให้รถมาจอดด้านหน้าโบสถ์เพราะว่าถ้ารถจอดด้านหน้าโบสถ์ มันก็ ไม่สบายตาเท่าไหร่นะจอดหน้าอาคารได้ไม่มีปัญหานะแต่จอดหน้าโบสถ์ก็ไม่ค่อยอยากให้จอดหน้าโบสถ์ต่อไป บริเวณนี้ก็จะไม่มีที่จอดรถ รถวัดก็จะไปจอดข้างหลังนู้นนะ บริเวณข้างหลังนู้นรถวัด มันเป็นบรรยากาศช่วงเย็น โอ้สุดยอด ซากุระเราโรยลงแล้วโอ้ย โรยลงแล้วซากุระเราเหลือต้นนี้ ยังไม่โรย เหลือต้นนี้เดี๋ยว วันเสาร์วันศุกร์วันเสาร์เราจะเอารถมาปั่นตรงนี้อีกรอบหนึ่ง ปั่นแนวยาวนี้ตรงไปเลยฮะ ตรงไปเลย รอบหนึ่งก็น่าจะสวย ปั่นดินรอบรอบนี้ก็น่าจะสวยแล้วตรงนี้นี่สามารถปลูกหญ้าได้แล้วแค่เอา คาดนะคาดมาเขี่ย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 ก็สามารถปลูกหญ้าได้เลยทำให้มันเรียบนิดนึงเพราะว่าดิน เขาซุยก็จริงแต่เขาก็เริ่มนิ่มแล้วฮะเขาก็เริ่มเขาก็เริ่มแข็ง เริ่มแข็งแข็งขึ้นเนี่ยก็ปั่น เดี๋ยวปั่นหน้าดินอันนี้หาคนมาช่วยตัด แต่งกิ่งก็ยังไม่ได้เลยปีนี้ไม่ว่าง ไม่ว่างให้เลยนะอยากแต่ตัดแต่งกิ่งนะให้เขาสวยๆต่อไปเขาจะได้ สวยๆต้นสวยๆแล้วก็ลุงก็จะเอา ศาลามาตั้ง ให้อีกหนึ่งศาลาศาลาสี สีขาว นะศาลาแปดเหลี่ยมอีกหนึ่งศาลาก็จะมาตั้งไว้ฝั่งนี้ตรงข้ามกันถ้ามองมุมบนก็จะเป็น ก็จะเป็นเหมือนนั่นเลยมองมุมบนก็จะมีศาลาลายสองหลัง อืมก็จะมีอันนี้อันนี้อันหนึ่งแล้วก็มีศาลาอีกสองอัน สองฝั่งค่อยๆวางผัง ถ้าเราวางผังให้มันลงตัวปั๊บตัวอาคารมันลงตัวปั๊บพื้นที่ฉับจ่ายใช้สอย ได้สะดวกขึ้นนะสามสิบไร่นี่ไม่น้อยนะ แต่ก็ไม่พอใช้ถ้าเรา ทำให้ดีๆนี่ก็จะพอใช้นะฮะ อันนี้ก็เตรียมปลูกหญ้าตรงนี้ดินแน่นมาก ดินแน่นมากสามารถเอา ปีนี้ก็ถ้าหญ้าขึ้นนี่สามารถจัดกิจกรรมได้เลย จัดกิจกรรมมา สร้างโรงทานที่นี่นะปีนี้ก็คงจะสร้างโรงทานที่นี่ฮะ เพื่อจะได้ เข้ากับธีม งานบวช สร้างโรงทานที่นี่เลย ดีไหมต้องดีอยู่แล้ว <laughs> นี่สร้างโรงทานที่นี่เลย ลุยพระอาจารย์ท่านก็เดินมาละ อ่ะวันนี้ก็ เพียง พอเพียงเพียงพอแต่ เท่านี้ อืมเก็บบรรยากาศมาให้ ทุกท่านได้ชม กันวันนี้ เก็บบันทึกวันนี้วันที่ สองพฤษภาคม สองพฤษภาคมอ่ะก็อนุโมทนาบุญทุกท่าน